มาแล้วครับความบันเทิงก็จะเริ่มขึ้นแล้วจุดนี้ นี่เราก็เริ่มเดินทางนะครับเข้ามาทริปนาดำนะครับวันนี้ อ่าเดินทางทางทางเรือนะครับทางเรือ เรือโดยสารของเราครับอยู่นี่ พร้อมนะครับ โอ้โหหย่อย
โดดหลุดดูดิ ตัวแรกไม่หลุดไปดีแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าไปซีเรียสมัน
เฮ้ย
อย่าไป ซีเรียสมัน
โอ้อย่างนี้
จังหวะมันได้มันอยู่หลุมไม่ดีตัวเล็กนี่ โอ้ตัวเล็กทำผลงานน่าดูเลย ไม่ใหญ่ ติดอะไรไม่รู้ โหติดเดียวหย่อย หย่อยนิดเดียว เออ thank you
รอด
ปลายาง ไม้เดียวเอาเลย
อืมไม่เกี่ยวเลย
หรือว่ามันอยู่ตรงนั้นพอดีวะ มาตัวแรก ติดนิดเดียวด้วยติดไอ้สามทาง โอ้ย จะวุ่นวายไปไหนเนี่ย มาครับตัวแรก นี่ครับตัวแรกเรา ดูกันต่อครับ วันนี้วินาทีตัว จ่อยนิดเดียวแล้ว
ปล่อยกัน
นิดเดียวเลย ติดแค่เบ็ดสามทาง เห็นนะ
อืม
โอ้ thank you ย้อย
รอดแล้ว สองตัวแล้วคุ้มแล้ว
thank you
สายสวย
ติดแค่เบ็ดสามทางอ่ะสองอันเลยอ่ะ
อืม จับล่างไง
หืม ตัวนี้ครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์ นะดูอ้วนท้วนสมบูรณ์เลย อืม
บ่อนี้ป่าผมเป็นคนเขาไม่เคยให้ตกผมจีบมาสามปีแล้ว
เหรอ โอ้โชคดีจริงที่ผมมา
เอาละเล็กใหญ่ก็หนึ่งเนาะ
ย้ำอีกที
เวลาย้ำก็ย้ำแบบย้ำจากข้อมือนะปึ๊กเบาๆ
หยอมกินปลายางเอ้า เฮ้ยเอ้ย
ตัวเบ็ดหลุดเหรอหรืออะไรเบ็ดท้องหลุด
ไม่เบ็ดท้องไม่ไม่ไม่นั่นนะ
ไม่ได้ใส่เบ็ดท้อง
ใช่
ข้างๆ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ นะน้ำใหญ่ แต่ข้าง แต่ดูตัวดูแม่งออกเลย
อืมไม่เป็นไร ค่อยๆเอาตัว น่าต้องยอมเปียก
จะลุยละจะลุยนะครับ เดี๋ยว ดูตัวดิ
อืมมา
ขอดูตัว
ใจเย็นใจเย็น
โอ้ฟีดนี่ตัวเดียวก็คุ้มเลย
เออพี่เฮ้ยมองไม่เห็นหน่อย หน่อยพี่มองไม่เห็น
โอ้โหตัวนี้ตัวเดียวคุ้มเลย
อ่ะ
ผมครับ
เดี๋ยว รองเท้าติด
เนี่ย เละ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
ใจเย็นเลย เดี๋ยวมันลื่น รอดแล้วเว้ย โอ้ย
ดูยกยกที
ส่งไปแม่กินมิดอ่ะ
โอ้โห
โอ้ย
รู้เรื่อง
นะใหญ่จริง
โอ้โหดูดูส้นตีนคุณช้อนครับ ไอ้ห่า เปียกอ่อน
เข้าเข้าเข้าข้างเข้าข้างเดี๋ยวติดที่ ยาก
ๆดื้อๆมันติดหางวะ
เอาเรื่องหลวงมันจะ
เออ
ใหญ่อย่างนี้ไม่ขาหรอก
มันไม่โยกมันไม่โยก
ไม่น่าพูดขาไง แต่มันน่าจะตัวไซส์เดียวกับฉันฉันแม่งวิ่งแบบปี๊ดเลยนะ โอ้โหเฮ้ย
ให้เล่นเบรกเบรกออน เพราะมันเป็นเบ็ดมันไม่ใหญ่
จับข้างๆเลยเนี่ย
ทรงมันไม่สายเลยนะ
เออ ใช่ไหมเนี่ย น่าจะใช่สะบัดหัวเนี่ย นี่มันแปลกๆเลย ไอ้เกียแก๊งนั้นก็โดนยี่สกไป
นี่ไง
หลัง หลัง เพราะว่ามันแปลกๆ ติดชักใหญ่อ่ะ โอ้โหไอ้ตัวก็ใช้ได้อยู่ติดหลังค่อยๆนะเว้ยติดหลัง
เออ ปินเนอร์ตัวยาวเบื่อเลย
เออติดหลังแม่ง โอเค
ถือว่าฟาว
โอ้โหตัว ยาวเบื่อได้ติดหลัง ไอ้เว้ยมาแปลก
เปลี่ยนไอ้นี่ไงเปลี่ยนอาชีพใช่ไหมครับ
แปลก
เขาบอกแล้วมัน มันน่าจะสายมั้งไงอันนี้มันไม่สายไง
ดูทรงมันเห็นเมื่อกี้เห็นฟองเห็นแต่มันน่าจะใช่อะ
เป็นอีกหนึ่งผลงานแล้วตัวนี้ ก็ใช้ใช้ได้น่าจะ โตแน่นอนนะ ผลงานที่น่าภาคภูมิใจของเราวันนี้นะครับ ปลาหมอครับ <laughs> ปล่อยน้องมานะครับตัวเดียว ปล่อยน้องไป น้องว่าอย่าดิ้นนะ น้องอย่าดิ้นนะครับบอกน้องอย่าดิ้นนะฮะ จับมือ มานี่
เอาก็เอานะ วันหนึ่งก็อุดมือนี่ที่บ้านไหนก็ เอาไง เอาเข้านะ พักใหญ่ เอายาก เอา เนี่ยคดีจัดเต็มทำงานแล้ว เออใจเย็นใจเย็นใจเย็น มาหัวมา ที่แรกคดีไปทำงานเนี่ย โอ้โห ไซ ยอม
ยอมขอบคุณมาก
เละโอ้โหแม่งใหญ่กว่า แม่งใหญ่กว่า
ลูกหมูของจริง
แม่งใหญ่กว่า
นี่ครับลูกหมูครับลูกหมูของเราครับ ลูก
ตัวนี้แม่งมีเกือบสองอ่ะ
โอ้โห
ผมว่าแม่งได้น่าจะได้สองอ่ะ
ลูกหมูของเราครับ
จะเอาก็เอา กูจะเอาก็เอาเห็นไหม
คดีจะเต็ม
กัดข้างๆนี่เลยวะ กัดข้างๆเนี่ย
โอ้โหดูตัวนี้คุ้มแล้ว
ดูเนี่ย ทำให้มันใหญ่อ่ะ
ตัวนี้ครับ โอ้แขนแล้ว
อ้วนแบบ
เคียง
เอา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 ผมจะโดนครับ โอ้ดูบันเขาครับ ไอ้นี่สวยแล้ว ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใกล้แล้วเว้ยใกล้แล้วเว้ย มันหนืดจังวะ
ไม่รู้ ติดหางวะ
เลี้ยงหลังมั้งเนี่ย ติดหลังเยอะอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ตามใหญ่ไปเลยนะ ตามใหญ่ไปเลยนะ
เบรกมันอ่อน
มายังมาใกล้ยังเนี่ยพี่ตัก
ยัง จะ อันนี้
ว่าอยู่มันมามาแปลกๆแล้วกัน วันนี้นึกว่าติดหลังติดหาง
ใช้เป็นโลอ่ะ ใช้เป็นโล โอ้โห
กัดเข้าปากด้วย
เอ๊ะ
เข้าปากด้วย อ๋อติดหลังว่าอยู่แม่งแรงจังวะนี่
ติดหลัง โอ้โห โคตรปนินอ่ะ ขอได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้หรอก
โอ้โหตัว จำคุณ
ไม่ได้
ฮะ ขอถ่ายรูปก่อนนะ
ไม่รู้ว่าแบบตอนที่กลับมาปลาที่ถึงเขา แช่ไว้เข้ามาให้เรา เอาเว้ย เอาเว้ย น่าใช่
เกี่ยวหลังมาอีกแล้วเปล่า แต่หัวมันหัวมันดกแดกอะ มาทรงแปลกๆเงี้ย
ฟองไม่ฟองเลย
แต่มันมีสายดอกแดกอะ
สาย ไม่ใช่นะฟองขึ้นขนาดนี้ ไหนหายไปอะ
ช้อนอยู่ไหนวะ
ใช่ไหม ปลานิลเกี่ยวหาง
ปนิน
แหม่เฮ้ย
ตัวยังใหญ่
ดูแม่งหลังขวาที่เป๋งเลย
เอากลับบ้านได้ไหมเนี่ยปนินเนี่ย
เกี่ยวหางมันขาด
ฮะ
เกี่ยวหาง
ยังใหญ่อะ ถ้าเอาปนินกลับบ้านนี่รวยแล้วเนี่ย
กินแม่งตัวแบบ
โอ้โห ฝั่งโน้นครับ ยกปูรูมูกันใหญ่เลย เออนั้นดีว่ามีรถเข็นด้วย จากโล เฮ้ยอันนี้เหมือนปลาช่อนเว้ย อันนี้มันหัวสายเว้ยย้อย
ใช่
หึ อ่ะแม่งมาเจ็ตสกีเลย
ลอยมาเลย
เออ
อ้าปากบอกว่าใช่แล้ว
เจ็ตสกีมา
สีมันกลางๆ
หึ มาเจ็ตสกีมา
ยังไม่โตก็ไม่เป็นไร
โอ้โหมาเจ็ตสกีเว้ย
ได้ของน้อยก็ได้มาหนึ่งแต้ม เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วตัวใหญ่ปล่อย
เรียบร้อย ปล่อยไปละ <laughs> ดูโปรออยนะครับ โปรออยก็โดนแล้วครับโปรออย
ไม่เอานะลูกไม่เอาไม่เอา
ปูรูมูหรือเปล่า
สามตัวเล็กมาพูดไปสองคน
อันนี้ก็ ลงน้ำช้อนทั้งวันนะครับเนี่ย ต้องลงมาช้อนนะ
ตีขึ้นมาแห้งเมื่อกี้ครับ
<laughs> ลงช้อนทั้งวันนะครับ เป็นหวานหวานนะใจเย็น ปลามใหญ่
สีพอดี เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไม่เป็นไรไปเรื่อย
ไม่ยอมไม่ยอม
พี่จุ่มคอยไว้เฉย ทำครับได้มันครับมาโอ้ยอยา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  อย่าเล่นท่าเยอะ มันอะ
ไม่ยอมไม่ยอม โอ้ย อุลูมู โอ้ย
ปูรูมูอีกแล้วครับ
โอ้ยตัวนี้ดูสินี่
นี่ครับปูรูมูแล้วครับนี่ดู
ไม่ธรรมดา
คนปัก
ดูครับส่งกระดี่หายไปเลยครับ
ปลาโลอะ คนปักกับตัวนี้
นี่มันใหญ่
ไม่ใช่วะ หรือว่าใช่วะ เหมือนไม่ใช่วะ หรือว่าใช่ เออเหมือนปลานิลเฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ยเหมือนใช่ <laughs> มันไม่สายหัวเลยอะ เฮ้ยใช่เว้ย ใช่ปลานิล
อันนี้เหลืออะไร
อยู่ช่อนปะมันไม่สายหัววะเฮ้ยปลานิลนี่ไง <laughs> เต็มปากเต็มคำเลย
ตีขนาดนั้น
ดูดิเต็มปากเต็มคำเลยอะ
แล้วตัวมันใหญ่ไง
โอ้โหเต็มปากเต็มคำเลยอะ เปลี่ยนเป็นทิปปลานิลได้ไหมเนี่ย มา โอ้โหตัว ไอ้วันนี้ไม่ใช่ทิปปลานิลไป นี่ฮะดูผลงานนะ ก็สายปล่อยปลานะครับ แล้วก็ตกปลาทุกครั้งอย่าลืมนะนี่
ปล่อยให้ลึก
ขยะครับเราไม่เอา เอาขยะทิ้งหมดครับ นี่ปัญหาคือ เราจะ ต้องแบกของกลับไปยังไง
ดีแล้วไม่กล้ามาลึกกล้ามาลึกแล้วหนักเลย
<laughs> โอเคครับ ปิดคลิปครับสวัสดีครับ